3 มิถุนายน 2567 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ สายๆของวันนี้เราจะนำเสนอให้ท่านผู้ชมหรือว่า FC ได้รับทราบนะครับ ว่าความเป็นไปเป็นมาของต้นต้นนี้ที่เรานำเสนอบ่อยๆ นับตั้งแต่เตรียมเอาดอกออกดอกเลี้ยงลูกนะครับ จนกระทั่งเก็บเกี่ยวลูก ต้นนี้อายุ 6 ปีเราดำเนินการเก็บเกี่ยวลูกเมื่อวันที่ 2 คือเมื่อวานเนี่ย 2 มิถุนายนนะครับ ต้นนี้เราเลี้ยงลูกแขวนลูกทั้งหมด 30 ลูกนะครับ เราดำเนินการตัดออกมาแล้วเหลืออยู่ข้างล่างกิ่งข้างล่างนี่ประมาณ 4-5 ลูกเท่านั้นที่เราแขวนไว้อีก 5 วันก็น่าจะตัดลูกที่อยู่ข้างล่างนั้นได้ เหตุผลที่เราแขวนลูกข้างล่างไว้ 4-5 ลูกนั้นเป็นเพราะว่าอัตราการสุกของลูกทุเรียนระหว่างต้นลูกที่อยู่สูงกลางต้นและก็ลูกที่กิ่งต่ำสุด ปรากฏว่าวันนี้เห็นแน่ชัดแล้วนะครับว่าลูกทุเรียนที่อยู่กิ่งล่างกิ่งกลางกิ่งบนนั้น กิ่งล่างจะพัฒนาได้ช้ากว่าข้างบน เห็นได้จากว่าการสุกเขาจะห่างกันอยู่ประมาณ 5 วันหรือ 7 วัน เอาละทีนี้เราจะมาชี้แจงให้เห็นว่าแนวทางในการที่เราอยากนำเสนอในวันนี้ก็คือว่าสภาพต้นหลังจากที่เราทำการเก็บเกี่ยว แล้วต้นของเรายังมีสภาพความอุดมสมบูรณ์อย่างนี้ ใบยังเปล่งปลั่งเต็มสภาพอย่างนี้ เนื่องจากว่าเราดำเนินการ ฟื้นฟูระบบรากฝอยข้างล่างนี้ก่อนหน้าที่เราจะทำการเก็บเกี่ยวเนี่ยเราดำเนินการฟื้นฟูมาก่อนเป็นเดือนๆวิธีการก็คือเราใส่ปุ๋ยหมัก แล้วก็ใส่จุลินทรีย์ผง แล้วก็ใส่จุลินทรีย์ก้อนฝังไว้ จากนั้นเราดำเนินการพ่นน้ำหมักทางดินทางกิ่งทางใบทางต้นเป็นประจำสม่ำเสมอมา ผลของการกระทำมาดูใกล้ๆเลยครับนี่ครับ ปรากฏว่าเขาแตกยอดอ่อนออกมาในลักษณะนี้ออกมาก่อนที่ทุเรียนจะสุกความหมายก็คือว่าใน 20 วันให้หลังเนี่ยสภาพเหล่านี้ ถ้าเห็นใบออกมาเยอะๆอย่างนี้นะครับ ก็แสดงว่าสภาพรากของเรานั้นฟื้นแล้วต้นของเรา สรุปผลว่าต้นของเราแม้จะเลี้ยงลูกถึง 30 ลูก แต่ว่าต้นของเราไม่โทรมสภาพพลังงานสภาพอาหารที่อยู่ในลำต้นยังเหลือเฟือ พร้อมที่จะเลี้ยงใบชุดต่อไป นี่เราถือว่าเป็นใบชุดที่หนึ่งเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนับจากนี้ไปจนถึงฤดูกาลที่เขาจะออกดอกใน ฤดูหนาวที่จะมาถึงนี้ เราไม่ห่วงแล้วครับ แตกยอดแตกใบออกมาสำรองพื้นฐานไว้อย่างนี้นี่ต้นของเราไม่โทรมสิ่งที่เราได้ในการที่เราเลี้ยงลูกของปีนี้ที่ผ่านมา 1. การไว้ลูกที่มีความเหมาะสมสมดุลกับลักษณะของต้นนั้น จะทำให้ต้นไม่โทรมภายหลังจากเก็บเกี่ยวแล้ว ไม่โทรมรู้ตรงไหนให้ดูที่สภาพใบครับ ถ้าเขียวเปล่งปลั่งมากมายอย่างนี้แสดงว่าต้นไม่โทรมพลังงานอยู่ในต้นเหลือเฟือและเพียงพอ ดังนั้นนะครับ การแขวนลูก ในต้นนี่มีความสัมพันธ์กันอย่างยิ่ง หนึ่ง อย่าแขวนมาก สอง ประเมินสภาพต้นว่าต้นขนาดเท่านี้เราจะเลี้ยงลูกเท่าไหร่ ถ้าเลี้ยงลูกมากเกินไปต้นโทรม เก็บเกี่ยวลูกแล้วใบเหลืองใบร่วงต้นไม่ฟื้น แต่ต้นนี้เราถือว่าเรามาถูกทางตามเส้นทางที่เราบอกกล่าวกันมานั่นเอง โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ